สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เรามาสรุปผลบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันที่ 19 และ 20 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับผม เริ่มกันที่ วูฟแฮมป์ตันเปิดบ้านชนะลีด 1-0 และเกมเมื่อคืนเซาท์แฮมป์ตัน เปิดบ้านเสมอเชลซี 1-1 เบอร์ลี่เสมอเวสต์บรอมวิช 0-0 และบิ๊กแมตช์ เมืองลิเวอร์พูลเปิดบ้านแพ้ให้กับเอเวอร์ตัน 0-2 ลิเวอร์พูล ฟอร์มยังร่วงต่อเนื่อง และปิดท้ายฟูแล่มเปิดบ้านชนะเชฟยูไนเต็ด ต่อไป เรามาดูอันดับตารางคะแนนณปัจจุบันนะครับผม แมนเชสเตอร์ซิตี้ ยังนำเป็นจ่าฝูง เตะ 24 นัดมี 56 แต้ม ที่ 2 แมนยูเตะ 24 นัด 46 แต้ม ที่ 3 เลสเตอร์ 24 นัด 46 แต้ม ที่ 4 เชลซี 25 นัด 43 แต้ม ที่ 5 เวสต์แฮม 24 นัด 42 แต้ม ที่ 6 ลิเวอร์พูล 25 นัด 40 แต้ม ที่ 7 เอเวอร์ตัน 24 นัด 40 แต้ม ที่ 8 วิลล่า 22 นัด 36 แต้ม ที่ 9 สเปอร์ 23 นัด 36 แต้ม ที่ 10 อาร์เซนอล 24 นัด 34 แต้ม ที่ 11 วูฟแฮมป์ตัน 25 นัด 33 แต้ม ที่ 12 ลีดส์ 24 นัด 32 แต้ม ที่ 13 เซาท์แฮมป์ตัน 24 นัด 30 แต้ม ที่ 14 คริสตัลพาเลซ 24 นัด 29 แต้ม 15 เบอร์ลี่ 25 นัด 28 แต้ม ที่ 16 ไบรตัน 24 นัด 26 แต้ม 17 นิวคาสเซิล 24 นัด 25 แต้ม 18 ฟูแล่ม 25 นัด 22 แต้ม 19 เวสต์บรอมวิช 25 นัด 14 แต้ม และ 20 เชฟยูไนเต็ด 25 นัดมี 11 แต้ม ส่วนค่ำคืนนี้ยังมีให้ลุ้นกันอีกหลายคู่ ตารางคะแนนจะเปลี่ยนไปขนาดไหน ต้องมาตามลุ้นกันครับ ขอบคุณที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้เสมอ ขอบคุณครับ